สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับมือถือนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Samsung เลยนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series นะครับผมทั้งสามตัวเลยนะครับรองรับตัว ห้าจี แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับราคานะครับที่ผมเข้าไปดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือทางฝั่งของค่าย ais นะครับลงราคาไว้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดข้างในนะครับว่าตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทนี้นะครับผมจะต้องซื้อเครื่องนะครับเป็นเครื่องตัวไหนนะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจอย่างไรนะครับผม อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็เข้าเว็บไซต์ของ ais นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะอัพในส่วนของตัว Samsung นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะพบกับทั้งสามรุ่นเลยนะครับก็คือรุ่น Galaxy นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับแล้วก็ตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ห้าจี นะครับ ส่วนรุ่นเล็กสุดเลยนะครับจะเป็นตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกตัวนี้ดูนะครับเพราะว่าเห็นราคานะครับน่าสนใจเลยทีเดียวอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็คือเจ้าตัวนะครับผม Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ห้าจี ครับ อ่าเราเข้ามาแล้วนะครับจะพบกับลูกค้า ais นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คือนี่เลยราคาที่ผมตามหาอยู่นะครับ ราคาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพบกับในส่วนสามโปรโมชั่นนะครับของ ais นะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่ม Serenade นะครับ กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของ Best Buy นะครับ กลุ่มที่สามจะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของเครื่องราคาพิเศษก็คือ ais Hot Deal นะครับ แต่วันนี้นะครับเข้าเงื่อนไขที่ผมตามหาก็คือตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคาดว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Serenade นะครับ ตรงนี้นะครับเขาลงรายละเอียดไว้ว่านะครับพิเศษลูกค้า Serenade นะครับมีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ หรือมีนะครับแพ็กเกจตามขั้นต่ำที่กำหนดนะครับ อ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขาลงรายละเอียดไว้ว่าลูกค้านะครับ ais นะครับสำหรับ ลูกค้าที่เป็น Serenade นะครับมี ais Point นะครับที่สะสมนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก สองพัน บาท ais Point นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าเช็คได้ที่แอปพลิเคชันของ My ais นะครับถ้า Point ถึง หนึ่งพัน คะแนนสามารถกดรับส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม สำหรับในกลุ่มของ Serenade นะครับเขาจะแยกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับนะครับ กลุ่มล่างสุดเลยนะครับผมเป็น Gold กับ Platinum นะครับ แล้วก็กลุ่มข้างบนจะเป็นตัว Emerald นะครับ Gold แล้วก็ Platinum นะครับ ตรงนี้ราคาน่าสนใจมากๆเลยก็คือตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทที่ผมสนใจนะครับ แต่เงื่อนไขเขาจะบอกไว้ว่าคุณต้องเป็น Gold แล้วก็ Platinum นะครับ แพ็กเกจที่เริ่มต้นในการใช้งานนะครับ หรือว่าคุณต้องมีแพ็กเกจนะครับที่ใช้งานอยู่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณถึงจะเข้าเงื่อนไขแล้วก็ได้รับราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เขาก็จะลงรายละเอียดว่าเขาจะแถมเป็นตัวนะครับ หัวชาร์จนะครับผม เรามาดูเงื่อนไขนะครับของตัว Serenade ดูนะครับ ตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้านะครับต้องเป็น Segment นะครับ Serenade ก่อนวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับผม ก็คือลูกค้านะครับที่มีที่ถูกปรับ Segment นะครับหลังจากวันที่ สิบห้า คุณอาจจะได้รับ Serenade ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องได้รับ Segment Serenade ตัวนี้ก่อนวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกสี่ เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้า ais รายเดือนนะครับ Serenade นะครับ ตรงนี้เขาจะเป็น Segment นะครับ ก็คือตัว Platinum และ Gold นะครับ จดทะเบียนในนามบุคคลธรรมดานะครับ มีอายุการใช้งานนะครับ หมายเลขนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ปีขึ้นไป พร้อมสมัครแพ็กเกจขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้รับเงื่อนไขตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาเคลมไว้ว่าไม่ต้องจ่ายบริการล่วงหน้า ไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับสำหรับลูกค้าที่มีแพ็กเกจขั้นต่ำตามที่กำหนดนะครับหลังหักส่วนลดนะครับตามรายการส่งเสริมการขาย หรือใช้แพ็กเกจขั้นต่ำตามที่กำหนดนะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับจัดติดสัญญานะครับอยู่ที่ สิบสอง เดือน ราคานี้นะครับเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับจำกัดผู้ใช้บริการนะครับก็คือสิทธิ์หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชน รับสิทธิ์นะครับซื้อเครื่องโทรศัพท์ราคาพิเศษได้ไม่เกินสองสัญญา หนึ่งหมายเลขโทรศัพท์นะครับรับสิทธิ์ได้หนึ่งเครื่องนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็คือเราจะเข้าเงื่อนไขตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับนะครับรายละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถ walk in เข้าไปสอบถามได้ที่ ais Shop นะครับทั่วประเทศเลย หรือว่าจะคลิกนะครับในส่วนของหมวดหมู่ออนไลน์ ก็คือสั่งซื้อออนไลน์ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสอบถามในส่วนของตัว call center นะครับของ ais นะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดนะครับสำหรับ segment นะครับในส่วนของ Serenade นะครับเราจะทราบได้ยังไงนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับแอปพลิเคชัน My ais นะครับเขาจะบอก segment ของเรานะครับว่า ท่านอยู่ใน segment นะครับใดนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็สามารถนะครับรับเครื่องในราคาพิเศษนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับเครื่อง Samsung หรือว่าตัว Galaxy S นะครับทั้ง สาม ซีรีส์นะครับ แต่ว่าราคาพิเศษจะเป็นเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับ ก็คือทั้ง สาม ตัวรองรับ ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ดูรีวิวต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวสเปคเครื่องนะครับ ได้ที่ช่อง YouTube ต่างๆนะครับ หรือว่าค้นหาข้อมูลต่างๆได้เลยในอินเทอร์เน็ตนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ